ครับพี่น้องครับผมเบ้าก่อนคนคนชีวิตเด้อ กะ มื้อนี้ตื่นเช้ามา แต่ก่อนนี่ผมก็บ่ได้สนใจแนวหมู่นี้ดอกนะครับ แต่ว่าพอดีผมมีโอกาสได้เข้าไปศึกษา ศึกษาการใช้ AI เฮ็ดวิดีโอนะครับผม มันก็มีหลายอย่างเนาะใช้ AI ซุมื้อนี้ทั้งมีทั้งแบบเอาภาพนิ่งไปทำวิดีโอ หรือบางโปรแกรมเนี่ยแค่เราเขียนข้อความลงไปว่าเราอยากได้วิดีโอหยัง AI มันสิเฮ็ดให้เราเลยนะครับพี่น้องมื้อนี้พอดีผมก็ได้ลองเฮ็ดเบิ่งมีโปรแกรมฟรี อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ผมก็เข้าไปเฮ็ดนะครับ ก็คือ ผมก็ลองผิดลองถูกคือตอนนี้ผมก็อยู่ในช่วงศึกษานะครับ พี่น้องก็ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างนะครับ คือผมถ่ายรูป ผมถ่ายรูปนี่ครับเดี๋ยวเอารูปตัวอย่างให้เบิ่งเนี่ยนี่ นี่เด้อพี่น้องเด้อเป็นรูป เป็นรูปน้ำค้าง เป็นรูปน้ำค้างจับอยู่ ใบกล้วยนะครับ ผมก็ถ่ายมาปั๊บ เข้าโปรแกรมแล้วผมก็ พอเข้าโปรแกรมแล้วเราก็พิมพ์พิมพ์ข้อความลงไปนะว่า จั่งผมก็คือโปรแกรมนี่มันสิมันสิเฮ็ดเป็นภาษาอังกฤษให้เรานะพี่น้อง ผมใส่คำว่าผมพิมพ์ภาษาไทยลงไปว่า น้ำค้าง บนยอดไม้นะครับ แต่ว่าโปรแกรมมันก็สิค้นหาคำใกล้เคียงมาให้เราแล้วก็ใกล้เคียงกับภาพผมผมอยากได้คำว่าน้ำค้างบนยอดไม้ พอมันก็ใส่ให้เราแล้วเราก็กด ตกลง กดตกลงเข้าไปแล้ว AI มันก็สิสร้างให้เราแบบ อย่างมหัศจรรย์เลยพี่น้องเนี่ย เห็นบ่นี่เนี่ยเดี๋ยวมีตัวอย่างภาพจากที่ AI เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่สุดยอดเลย โอ้โหนี่นะครับ ผมเห็นบ่ เป็นรูปน้ำค้าง จับอยู่ใบกล้วยนะครับ อ่ะเป็นไดพี่น้องเบิ่งแล้วรู้สึกจั่งใด โลกเรามันเปลี่ยนไปแล้วอีหลีเด้อพี่น้องเด้อเราต้องบางครั้งเราต้องตามให้มันทันนะครับเราคิดว่า ยุคสมัยใหม่แล้วเราต้องก้าวจริง ๆ แล้วโลกนี่มันไปไกลกว่าเราแล้วนะครับ พี่น้องเพราะนั้นเราก็เรียนรู้ที่สิอยู่กับมันแล้วก็ บางอย่างเรื่องบางอย่างบางเรื่อง เราก็ต้องใช้สติพิจารณาเด้อพี่น้องแค่อย่าแค่ว่าเบิ่งฉาบๆครับ ก่อนทักคนคน
ไม่รู้ฉันทำไปได้อย่างไรทั้งที่เธอไม่คนเปลี่ยนไปแล้วไม่รู้ฉัน